SunitJo Travel Channel นะครับ ภาพที่เห็นนี่คือ เจ้าแมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนไฟนะครับ แมงกะพรุนวุ้นนะครับ ก็มาตายนะครับเกยตื้นตายนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไม้มาเขี่ยดูนะครับว่า อ่ามันจะตัวนุ่มนิ่มแค่ไหนนะครับ โอ้นี่ใหญ่มากครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบ โอ้กว่าหนึ่งฟุตนะครับหรือสิบสองเซนน่าจะสิบแปดเซนนะครับถึงยี่สิบเซนนะฮะนี่ครับไม้ยังไม่มิดเลยครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น ซากที่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้มันตายแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ามันตายแล้วนะฮะ นี่ครับ โอ้โห เป็นวุ้นๆเลย นี่ถ้ากินได้ก็ดีนะลุงนะ
ได้เนี่ย
กินได้เหรอ
ช่องเราช่องเนี่ย
<laughs> จริงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยที่เขาทำ
ตัวนี้ตัวนี้กินได้ตัวนี้ที่ทำกับคุณเนี่ย
จริงเหรอ
ตัวนี้ที่เขาทำกับคุณกับคุณกินเนี่ย
นี่ทากระพุนกิน โอ้ถ้ามันตายแล้วมันก็จะกินได้เหรอมันไม่ได้แล้วต้องอยู่ในน้ำตอนนั้น
เขาเอาไปล้างๆแล้วก็ไป
ก็ยังกินได้แล้วไปล้างทรายเอาแล้วไปดอง
ไปดอง
จริงเหรออ๋อไปดอง
ดองเกลือ
อ๋อเหรอ
เกลือ
นี่ครับโอ้โหใหญ่มากเลย นี่ครับเพื่อนๆดูนะฮะ อือ อันนี้ตัวใหญ่มากเท่าที่เคยเห็นมานะครับ น่าจะเป็นหลายกิโลนะครับ อันนี้มันตายมาหลายวันแล้วมั้ง นี่ครับ อือโอ้ โดนไม่ได้ครับโดนแล้วมันจะคันนะ มันจะมีไส้มีอะไรด้วยนะ เนี่ยโอ้โห นี่ครับซากของมันนะ อืม แต่ส่วนล่างนี่ไม่น่าดูนะฮะ แต่พอเอามาเป็นวุ้นดูด้านนี้จะสวยนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นเป็นพังผืดนะ นี่ครับแบบนี้เลยนะ มันก็เป็นวุ้นนะครับทิ่มเข้าไปได้เลยเนี่ยทิ่มแล้วก็ทะลุนะครับเป็นวุ้น เนี่ยทิ่มแล้วทะลุเลยนะมันตายแล้วนะฮะ เนี่ยเขาบอกว่ามันคันหน่อยนึงนะนี่ครับ ก็หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับก็ถ่ายมาให้ชมแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆแมงกะพรุน ไฟนะครับ เจ้าตัววุ้นตัวใหญ่มากครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ